ชุดละแปดสิบบาทหนึ่งร้อยค่ะ พิเศษร้อยหนึ่ง
อืมครับแปดสิบบาทพิเศษหนึ่งร้อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้พิเศษหรือว่าหนึ่งร้อยครับ
ตัวนี้แปดสิบบาทค่ะ
อันนี้แปดสิบบาทนะครับ
ใช่แล้ว
แน่นมากค่ะ
อืมนะฮะเครื่องแน่นๆเลยนะครับ
กุ้งก็กิโลละเจ็ดร้อยกว่าบาท
โอ้นะฮะใช้เป็นกุ้งนะ
แห้งกุ้งแห้งอย่างดี
ครับกุ้งอย่างดีเลย
ค่ะ
วัตถุดิบอย่างดีเลยนะครับวุ้นเส้นจะมาลวกกันอยู่ด้านด้านนี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อนี่คือพริกจะเป็นใช้พริกสดด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อนี่คือพริกจะหั่นมาแล้วจะเอามาตำอีกทีใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็นี่ค่ะบอกมาไหมคะคนสวยจัดให้เลยค่ะ ใจดีด้วย
อ่าแม่ค้า สวยน่ารักใจดี แต่วันนี้ผมมามืดไปหน่อยนะอาจจะไม่ได้เห็นหน้าแม่ค้าชัดเจนเท่าไหร่
อ๋อเปิดเปิดหน้าหน่อยไหมคะ
ขอดูได้ไหม สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube คลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยานะครับก็เป็น streetfood ที่กำลังมาแรงเลยนะครับตอนนี้ ผมมา อ่าครับผมตอนนี้ผมมาเวลาน่าจะประมาณสองทุ่มแล้วนะครับลูกค้าก็ยังเยอะอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำร้านยำวุ้นเส้นโบราณนะครับลูกค้าเยอะมากนะครับร้านนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับว่าเขาขายยังไงนะฮะครับ อ่า ลูกค้าเยอะมากนะครับก็ สั่งแบบ เปรี้ยวเด็ดเผ็ดหวานก็สั่งได้เลยนะฮะนี่สั่งได้ตามใจเลยนะครับ ดูวัตถุดิบนะครับผมแน่นๆเลยนะฮะร้านนี้ ขายดีมากนะครับ
เข้าไปหาแม่ค้าทางด้านหลังกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับบุกมาถึงหลังร้านเลยนะครับ
พลิกหน่อยค่ะ
อ่า
พี่เค้กพลิกหน่อย
สวัสดีครับแม่ค้า
อ่า สวัสดีค่ะ
ครับแม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อหมิวค่ะ
มิว
ชื่อน้องหมิว
น้องมิวอ่าน้องมิวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นร้านยำวุ้นเส้นโบราณนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ขายชุดยังไงครับ
ชุดละแปดสิบบาทหนึ่งร้อยค่ะ พิเศษร้อยหนึ่ง
อืมครับแปดสิบบาทพิเศษหนึ่งร้อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้พิเศษหรือว่าหนึ่งร้อยครับ
ตัวนี้แปดสิบบาทค่ะ
อันนี้แปดสิบบาทนะครับ
ใช่แล้ว
ไม่ไม่ค่อยเห็นนะฮะเป็นยำวุ้นเส้นแต่แต่นี่คือเป็นสูตรโบราณ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ ก็ขายอยู่บริเวณ พัทยา
เก้า
จอมเทียนซอยสิบเก้านะครับร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับร้านหมูกระทะทะเลเผานะครับ
ใช่ค่ะ
ขายอยู่จุดนี้ประจำเลยนะฮะ
ประจำค่ะ
ประจำเลยค่ะ
อ่าด้านหลังผมจะเป็นร้านเด็ดร้านดังนะ
ร้านเด็ดร้านดังค่ะโกโก้
หมูกรอบ โกโก้นะครับอ่าร้านนี้ก็จะขายอยู่ข้างๆร้านพี่โกโก้นะครับ อยากกินรสชาติแบบไหนก็สั่งแม่ค้าได้เลยนะฮะ
สั่งได้ค่ะสั่งแม่ค้าคนสวยได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับผมแม่ค้าสวยน่ารักด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอถุงหน่อยพี่พี่ขอถุงหน่อย
นี่ครับการจัดร้านนะครับวัตถุดิบนะครับ
ถั่วเน้นๆเลยค่ะ
ดิบก็ใช้อย่างดีเลย
วัตถุดิบใช้อย่างดีเลยนะฮะผมขอดูหน่อยครับตัวนี้แปดสิบบาทนะครับทุกคน
เครื่องแน่นมากค่ะ
อืมนะฮะเครื่องแน่นๆเลยนะครับ
กุ้งก็กิโลละเจ็ดร้อยกว่าบาท
โอ้นะฮะใช้เป็นกุ้งนะ
แห้งกุ้งแห้งอย่างดีค่ะ
ครับกุ้งอย่างดีเลย
ค่ะ
วัตถุดิบอย่างดีเลยนะครับถ้าเป็นถั่วแล้วก็พริกแห้งนี่คือคั่วเองไหมครับ
ทอดทอดทุกวันเลย
ทอดใหม่ทุกวันเลยค่ะ
ทอดใหม่ทุกวันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เออพี่เสื้อ
ผมเดินผ่านมานี่ตกใจนะครับร้านนี้
ตะกร้าเลย
คนเยอะมากอ๋ออ๋อนี่นะที่วัตถุดิบเป็นพริก
เป็นตะกร้าเลย ค่ะ
คั่วแล้วก็ถั่วคั่วที่เตรียมมา
ทอด
ครับ
ทอด
เป็นพริกทอดนะครับ
ขายดีค่ะ
ขายดีมากนะครับ
ตอบโจทย์ได้เลยในยุคโควิด
อ่านะฮะ
โควิดตอบโจทย์ได้เลย
นะครับจะให้นะ
ได้กัลยากัลยากัลยาณมิตรที่ดีด้วยโกโก้ค่ะแนะนำทุกอย่างเลย
ครับผม อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นกระเทียมเจียวค่ะ
กระเทียมเจียว
ใช่ค่ะ
เจียวทุกวัน
เจียวทุกวันเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับแล้วเหรอคะแม่หมดแล้วค่ะขับรถดีๆนะลูกค่ะ
ขอพริกด้วยนะจ๊ะ พริกด้วยนะจ๊ะ
นี่นะฮะ ยำวุ้นเส้นนะครับสูตรโบราณ
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมถึงเป็นสูตรโบราณครับ
พอดีว่าที่ที่บ้านนะคะ
ครับ
ชอบชอบทาน
ครับผม
เราก็เลยคิดคิดว่าเราจะขายอะไรดีที่แบบ ที่บ้านอะชอบกันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองลองผิดลองถูกกันนะคะแล้วพอดีว่าคุณอาหมูกรอบอาโกโก้อะค่ะ
ครับ อืม
ก็เลยแนะนำว่า
ครับ
เราลองขายแบบนี้ดูไหมขายในสิ่งที่ตัวเองแบบชอบทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเดี๋ยวขายยำวุ้นเส้นโบราณกัน
ครับผม
แล้วก็
อันนี้คือเราชอบทานอยู่แล้วเราก็เลยมาทำขาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ผลตอบแบบเกินคาดอะค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าลูกค้าเยอะมากนะครับ
เกินเกินเกิน ใช่ค่ะ
ขายเยอะค่ะเยอะตั้งแต่ขายตั้งแต่บ่ายสามโมงที่ออกมาก็เยอะตลอด้
ครับผม โอ นะครับขายตั้งแต่ บ่ายสามเป็นต้นมาแล้วนะครับ
ถึงประมาณห้าทุ่ม
เนี่ยตอนนี้นะครับสองทุ่มนะครับทุกคน ดูนะฮะลูกค้ายังเต็มหน้าร้านอยู่เลยนะครับ เรียกได้ว่าแม่ค้านี่คือไม่ได้พักมือเลยนะ
ไม่ได้พักมือเลย
<laughs>
ก็โอเคอ่ะ
ก็เป็นสูตรโบราณไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับหากินยากนะครับ
มีหมูสับมีกุ้งแห้ง
ครับ
ถั่วพริกก็ทอดเองทุกวันเนี้ย
ครับ
ค่ะ
นี่ฮะ วัตถุดิบนะครับ
อันอันนี้เป็นน้ำยำ
อันนี้เป็นน้ำยำเนาะ
เป็นน้ำยำค่ะหมดทุกวันละค่ะสอง
ครับ ครับผมอันนี้เป็นอะไรครับเป็น
ก็คือหม้อ
อีกสองสองคิว
เป็นเป็นน้ำยำเหมือนกันค่ะ
เป็นน้ำยำนะฮะ
เดี๋ยวป้าเปิดให้ดู
นี่ครับผม ขอดูน้ำยำหนะครับนี่เป็นน้ำยำนะที่เตรียมมาหมดทุกวันเลยเนาะ
หมดทุกวันค่ะเตรียมเตรียมใหม่ทุกวัน
ครับ
เนี่ย
อืมครับครับนี่
ได้ค่ะ
แสดงว่า ขนมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
ได้ค่ะ
ไม่พอขาย
โอ้โห
หมดทุกวันเลยป้าต้องทำทุกวันเลย
รู้ รู้อย่างนี้มาทำขายตั้งนานแล้วใช่ไหม
ตั้งนานแล้ว ตั้งนานแล้ว
คือเรากินมันอร่อยอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องให้คน
อร่อยค่ะ
เราก็อยากมาทำให้
ค่ะ
คนอื่นได้กินในฝีมือของเรานะครับ
ของของความอร่อย
อ่า
หาทานยากค่ะ ถ้าเป็นยำวุ้นวุ้นเส้นโบราณเพราะเพราะว่า
ใช่ครับผม เดินผ่านมา แปลกๆนะยำวุ้นเส้นอะไรเป็นยำวุ้นเส้นโบราณก็เคยเห็นแต่ยำวุ้นเส้นทั่วไป
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องเยอะ
ครับ ครับอ๋อนี่คือเครื่องเครื่องจะเยอะกว่าปกติใช่ไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นยำวุ้นเส้นโบราณ
ค่ะ
ก็ขาย
รอหน่อยนะคะ ลูกค้ารอหน่อยนะคะ
ไม่แพงนะครับ ชุดละ
แปดสิบบาทพิเศษร้อยหนึ่ง
แปดสิบชุดละหนึ่งร้อยบาท ครับเดี๋ยวลูกค้ามาต้องใจเย็นนะครับรอนะได้กันทุกคน
ได้ทุกคนนะคะ
ครับ นะ
ของนะคะลูกของนี้นะ สั่งได้ค่ะ เปรี้ยวเด็ดเผ็ดมันสั่งได้เลยค่ะสั่งได้ยำได้ค่ะ
เปรี้ยวเด็ดเผ็ดมัน นะฮะสโลแกนทางร้าน นี่นะครับ บอกมาเดี๋ยวแม่ค้าคนสวยจัดให้
ค่ะจัดให้เลยค่ะ บอกมาไหมคะคนสวยจัดให้เลยค่ะ ใจดีด้วย
อ่าแม่ค้า สวยน่ารักใจดี
ค่ะ
แต่วันนี้ผมมามืดไปหน่อยนะอาจจะไม่ได้เห็นหน้าแม่ค้าชัดเจนเท่าไหร่
อ๋อเปิดเปิดหน้าหน่อยไหมคะ
ขอดูได้ไหม เดี๋ยววันหลังมีโอกาสมาอาจเดี๋ยวจะมาไวหน่อยวันนี้ผมเข้ามาที่จริงผมเข้ามาไวอยู่นะแต่ว่ารถติดมากวันนี้รถเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ที่
เยอะมาก
อ่าพัทยา
ได้เลยค่ะ
พี่เคสพี่เคสใส่ถุงมาลูก
นี่นะฮะ
ของใครก่อนคะ
ของพี่เสื้อเนี่ยค่ะ
ช้อนตะเกียบหยิบได้เลยนะลูกนะหยิบได้เลยค่ะ
นะครับเป็นวัตถุดิบทางร้านเขานะครับ ทำ
สดใหม่สะอาดค่ะ
ใหม่สดใหม่สะอาดทุกวันเลยนะครับ
ขอแม่จับพริกหน่อยนะจ๊ะ
ชอบทำอะไรที่มันดีๆอ่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
คนไปทานก็สบายใจเนาะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ดูแม่ค้ายำเพลินมากนะทำไวนะครับ ลูกค้าก็รอไม่นานนะเขาทำไวนะ
ใส่ผงนัวนิดนึง
ใส่ผงนัวนะครับแล้วก็น้ำตาลนะฮะขาดไม่ได้เลยผงนัวนี่แหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้เป็นน้ำ
ไม่ใช่อะไรแอดมินก็ชอบกินผงนัวนี่แหละครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ผมเห็นเป็นน้ำนี่คือเป็นน้ำอะไรครับแม่ค้า
อันนี้เป็นซอสพริกค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นน้ำน้ำปลา
น้ำปลาครับ
ใช่ค่ะ
โอเค มะนาวสดลงไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเส้นเขาจะไปลวกกันอยู่ด้านหลังนะครับ
จ้า ทางนี้ค่ะวุ้นเส้นทางนี้ค่ะโอ้เรียกร้อง
แต่ผมพาไปดูวุ้นเส้นนิดนึง
เรียกร้องวุ้นเส้นเรียกร้อง
อ่านะครับ
วุ้นเส้นทางนี้ค่ะ
อันนี้วุ้นเส้นจะมาลวกกันอยู่ด้านด้านนี้นะครับ
รอแล้วค่ะพริกก็รอเลย ค่ะ
อ๋อนี่คือพริกจะเป็นใช้พริกสดด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ อึ๊บ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ ทางนี้พริกสดพริกหั่นแล้วมีเห็ด
อ่า
นะคะ
อ๋อนี่คือพริกจะหั่นมาแล้วจะเอามาตำอีกทีใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็อันนี้ใส่ใส่พริกซอยด้วย
อ่า มีพริกซอยด้วยนะครับโอ้นะ
จะหมดแล้วเห็นไหมน่ะขนาดเต็มเต็มมาเลยนะ
อ๋อนี่คือจัดมาเต็มที่แล้วนะครับ
จัดมาเต็มที่เลยค่ะเสาร์อาทิตย์แต่เต็มที่เลย
จะหมดแล้วนะครับ ครับผม
ของจ้า
นี่นะครับลูกค้าหนาแน่นนะครับ ยำในราคาหลักสิบแต่ว่าบรรยากาศวิวหลักล้านนะครับที่หาด
ว้าว
หาดจอมเทียนพัทยาอ่า
ใส่กล่องให้พร้อมทานเลยใช่ไหมคะ
นี่ครับ อันนี้เราต้องใช้ตะเกียบไหมครับเวลาไปกินหรือว่าใช้ช้อนครับ
ใช้ตะเกียบใช้ช้อนได้เลยค่ะ
อ่า
เพราะเพราะว่าทำทำทำวุ้นเส้นแบบไม่ได้เส้นแบบยาว
อืมครับ
ของใครเอ่ยลูกของใครก่อน
ก็
ของพี่คนเสื้อน้ำตาลค่ะ
ใช้ช้อนได้นะตักกินจ้วงๆไปเลย
แปดสิบบาทจ้า
อย่างเราก็เน้นเน้นที่คีบโบราณค่ะอันนี้ของเราที่คีบโบราณ
อ่า
สองนิ้วเราเลยนะคะดูดก็ได้ลม ของเราไม่ต้องหวานมากไม่เสียเวลา
ได้ค่ะ
นี่นะครับผงนัวลงไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ลูกค้าสั่งแบบรสชาติไหนครับแม่ค้า
เออรสชาติปกติเลยค่ะเป็นรสชาติแม่ค้าเลย
เป็นรสชาติแม่ค้านะครับ
ค่ะ
นอกจากลูกค้าจะสั่ง
ใช่
เปรี้ยวเค็มหวานเพิ่มขึ้นเราก็จะจัดให้แบบ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าต้องการนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นรสแบบรสชาติแบบกลางๆอะค่ะเปรี้ยวหวานเค็มอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ ทำเป็นรสชาติของ original ทางร้านไว้ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับกุ้งแห้งทางร้านเขาใช้เป็นกุ้งแห้งอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะกิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห กิโลละเจ็ดร้อย
ตัวใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ จะมีร้านประจำที่แบบสั่งกันทุกวันแบบ
เราจะรับที่ร้านประจำที่ที่เรามาขายทุกวันนะ
สั่งทุกวัน ใช่ค่ะ เพราะเพราะเพราะว่าถ้าไม่เป็นร้านประจำอย่างเงี้ยบางทีกุ้งเขาจะมีกลิ่น
อ๋อ
มันจะไม่หอมอะค่ะ
ครับ
บางทีมันจะเหมือนแบบมันเหม็นเค็มไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับคือถ้าเรารับร้านประจำตัวกุ้งด้วยรสชาติด้วยกลิ่นจะเหมือนเดิม
ใช่ค่ะมันอาจจะไม่เค็ม
จะไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ เคยแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าแล้วก็คือมันจะเหม็นเหม็นเหม็นเค็มแล้วก็แบบรสเว้ยรสชาติก็คือโดดไป
ครับผม ครับ แปลกมากนะครับหากินยากนะครับทุกคนครับ
หอมยำเลยนะคะ
ดูยำเพลินเลยนะฮะทางร้านเรามีแบบใส่ปลาร้าไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่มีเนาะ
โบราณเลย
อันนี้คือโบราณจะไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าใส่ปลาร้านี่จะเป็น
อ๋อพี่ก็สั่งไว้อินเตอร์ค่ะ
อินเตอร์ใช่ไหมอ่าอันนี้คือโบราณนะครับ
อันนี้สูตรโบราณอันนั้นปลาร้าอินเตอร์
เอาเอาเอาแบบว่าเป็น original แบบกลางๆไว้
อ่า original ทางร้านเลยนะฮะ
แต่ในอนาคตก็อาจจะแบบปรับสูตรอาจจะมีปรับใช่ค่ะ
อ่าไม่แน่ไม่แน่รอดูนะครับ
สำหรับคนกินปลาร้าใช่ไหม
อ่าเผื่อมี
ของใครก่อน
ถามให้ก่อนล่วงหน้าไงเผื่อใครอยาก
โบราณใส่ปลาร้า
สวัสดีค่ะ
อยากกินแบบสูตรใส่ปลาร้านะครับ
สักครู่นะคะ แปดสิบบาทจ้า
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ของของพี่ผู้ชายของพี่ผู้หญิงนะลูก
จ้า เอาพริกมาจ้า
ตั้งแต่บ่ายสามมานี่คือเขายำยังไม่ได้พักมือเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ถามมา
สนุกค่ะขายแบบนี้
โอ้ขายแบบนี้ไหมคะชื่นใจดีใจเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าให้การตอบรับดีมากแบบนี้ นี่นะครับดูแม่ค้ายำเพลินเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวไปถอยนิดนึง นิดนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
จ้า โอ้โหอันอันนี้คือตัวแทนแบบท่านเยี่ยมเลยไม่ต้องออกมาหรอกลูกแค่แค่นี้ เอาขาขา โอ้โอเค อันเดียวกันเลยกับแม่เวลาทำอาหาร เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ไอ้ของพี่ที่สั่งไว้นี่ใส่ปลาร้านะคะ
ปลาร้าไม่มีค่ะเป็น
อ่าเห็นไหม ผมบอกแล้วนะครับลูกค้าอาจจะสั่งปลาร้า <laughs> อนาคตเดี๋ยวรอดูติดตาม
อนาคตรอติดตาม
พี่ขอเส้นหน่อยค่ะ
อ่าน่าสนใจมากครับร้านนี้
อนาคตน่าจะมีปลาร้า
วุ้นเส้นโบราณปลาร้า
พี่จะ
จ้า
แต่นี่คือเป็นสูตร original ทางร้านเขาจะไม่ใส่ปลาร้าไงอ่า
ใช่ค่ะเป็นโบราณแท้ๆนะคะ
ตัวนี้ ธรรมดานะครับ
ใช่ค่ะธรรมดา
แปดสิบบาท
กล่องไหนจ้าแม่ขอกล่องหน่อยค่ะ
กล่องกล่องกล่องลูกกล่องนี้กล่องให้น้องมา มามา
แม่แม่แม่เห็นหนูไปตรงไหน
ให้ดูนะครับเวลาเขาใส่ ถั่วใส่พริก ใส่กุ้งนะไม่ห่วงเลยนะครับทุกคน ให้แบบ จุใจเต็มที่เลยนะครับ
ทำเหมือนทำทานเองที่บ้านเลย
ใช่ไหมครับเรากินแบบไหนเราก็อยากให้ลูกค้ากินแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะครับ แปดสิบบาท อยากกินจุกๆแบบนี้ต้องมาที่
streetfood
อ่าหาดจอมเทียนนะครับ streetfood หาดจอมเทียนนะครับตอนนี้กระแส หาดที่นี่ดีมากๆนะครับคน มาเที่ยวเยอะมากครับ
ค่ะ พ่อค้าแม่ค้าน่ารักค่ะ
อ่าใช่ครับพ่อค้าแม่ค้าน่ารัก โดยเฉพาะร้านนี้แม่ค้าน่ารัก
ใจดีด้วยนะ
<laughs> ใจดีด้วยใช่ไหม
ใจกว้างมากเลย
ครับผม
ตัวหน้าอะไรคะพ่อ
ไอตัวนี้เป็น อะไรนะครับ
อันนี้เป็นกระเทียมเจียวค่ะ
กระเทียมเจียว
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
มันมันมันหอมมันหอมอะไรสักอย่างที่พอคนยำเข้าไปแล้วกลิ่นมัน
ใช่ ก็จะหอมเหมือนแบบกลิ่นมะนาวสดด้วยกลิ่นกระเทียมเจียวด้วยอะค่ะ
ใช่
อ่าหอมเครื่องเทศเขาถึงมาก
ลูกค้าทางกรุงเทพก็มาเยอะอยู่นะ มาอุดหนุนเราเยอะ
ใช่ไหมครับ
เป็นวันหยุดเขาก็มา
โอ้โหนี่ลูกค้า มาจากกรุงเทพเลยนะ
ค่ะ
มากค่ะ รอใส่กล่องของพี่ผู้ชายคนนี้ไปแล้วเนาะ ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลยจ้าไม่เป็นไร มีน้ำไหมคะยำวุ้นเส้นโบราณค่ะลูก
ยำวุ้นเส้นโบราณ
คะ น้องเอาเผ็ดไหม กลางๆเนาะ
ออกหน่อยจ้า
ของน้องกล่องหนึ่งนะลูก
จ้า
แล้วของของพี่นะคะ ของพี่ก็เป็นกลางๆเหมือนกันเป็นกลางสองกล่องนะคะ
โอเคค่ะ
ตามที่
แสง
นี่นะครับ รสชาตินะครับ อย่างแซ่บอย่างแซ่บ นะฮะ น่ากินมากนะครับทุกคน ใครที่มาเที่ยวนี่ห้ามพลาดเลยนะครับร้านนี้อยู่ซอย หาดจอมเทียนซอยสิบเก้านะครับพิกัด
ใช่ค่ะ
ตั้ง จี พี เอส มาได้เลยนะครับ
ของคนไหนคะ ของคนไหนคะพี่เคของน้อง
เอายำวุ้นเส้นกล่องได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
ไปยืนขายด้านหน้าร้านไม่ได้นะคะเกาะติดข้างแล้วนะคะ
อืมครับก็อาจจะพื้นที่แคบนิดนึงนะครับเพราะว่าผมจะเดิน
หนูจ๋าได้แล้วนะลูก ตะเกียบหยิบได้นะคะ
เข้าเดินออกลำบากนิดนึงเพราะว่าจะเป็นรถพ่วงข้างเขาจะจอด
ใช่
ขายตาม
แล้วด้านหน้าจะเป็นลูกค้ายืน
อ่า
เนาะลูกค้ามุงหน้าร้านเต็มมากเลยนะคะ
ครับ นี่นะครับ
ลูกค้าก็น่ารักน่ารัก
อันนี้คือยังไม่มีบัตรคิวเนาะ
ใช่ค่ะ
อนาคตอาจจะมีบัตรคิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้คือลูกค้าเขาจะ รู้กันนะครับใครมาก่อนมาหลังไม่มีแทรกคิวแซงคิวแน่นอน
ลูกค้าก็น่ารัก พริกทอดลูกทอดทุกวันนะเนี่ยทอดทุกวันเลยอันนี้ก็ทอดทุกวัน ทอดทอดทุกมือเลย ทอดทุกมือเลย ตอนนี้มะนาวถูกดีหน่อย สี่กิโลร้อยน้ำลายเต็มที่เลย
<laughs>
จะไม่เสียแล้ว
เรียนมาตั้งแต่
แล้วก็จะเพิ่มมะนาวให้ลูกค้าไปด้วย
อ๋อ นี่คือทางร้านนะครับเขาจะเพิ่มมะนาวให้ลูกค้าไปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเผื่อลูกค้าบางท่านแบบชอบเปรี้ยวอะไร
อ่า
ของน้องก่อนนะ
เผื่อลูกค้าอยากได้รสเปรี้ยวขึ้นมาอีกก็บีบมะนาวใส่เอง
ค่ะ
อ๋อแถมมะนาวคีบไปอีกนะคะ
ช้อนตะเกียบหยิบได้นะคะหยิบได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอทอนทอนตังค์หน่อยลูกยี่สิบบาท
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่า
ใช่ค่ะใช้พื้นที่น้อยมากนะคะใช้พื้นที่น้อยมาก
ยอดขายปังมาก วันนี้ขนวัตถุดิบมานี่คือแบบเพียบเลย
เขาเรียกอะไรอ่ะ
แต่ว่าใกล้จะหมดแล้ว
อาหารริมฟุตบาทแล้วรสชาติตลอด
ใช่ค่ะ
อืมเขาเรียกอะไรนะ อาหารริมข้างทางแต่รสชาตินี่คือระดับภัตตาคาร <laughs> ถ้าพูดแบบนี้คงไม่แปลกนะ เพราะว่าของเขาหากินยาก
สแกนได้ สแกนด้านหน้าเลยจ้า
มีร้านนี้น่าจะที่หาดจอมเทียนนะ ผมว่าน่าจะมีร้านเดียวนะ ที่ผมเดิน
ใช่ค่ะ
มาหลายๆที่หลายๆร้านใช่ครับ
ที่เป็นยำโบราณแบบนี้นะ เพราะทุกที่เราจะไม่ค่อยเห็นอย่างหนึ่งละที่มีแตกต่างจากร้านทั่วๆไป
อ่าอันนี้คือแบบ
ก็คือกระเทียมเจียว
แปลกเลยนะครับ ร้านนี้เป็น
ใช่ค่ะ
ยำวุ้นเส้นโบราณ ขายยำวุ้นเส้นอย่างเดียวแต่ว่าขายดีมาก
น้องคนนี้แล้วก็คนนั้นแล้วก็น้องลูกชายลูกจ๋าสั่งยำไหมลูก
ต่อจ้า
นี่นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าร้านเปิดได้แค่
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์นะครับ ที่มาขายแบบนี้นะครับ
ลูกค้าให้การตอบรับ
ลูกค้าให้การตอบรับดีมากเลยนะครับ
ค่ะดีมากเลยค่ะ
ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่คือ
ได้ยังคะ
วันละ สองร้อยชุดเลยนะโอ้โห
ได้
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับทุกคน
โอเค เหงื่อเต็มตัวเลยค่ะหน้าสดเลยค่ะมันแคบเลยค่ะแล้วก็สปามาเลยค่ะ
นะครับ
แม่ค้าเหงื่อ ท่วมแล้วค่ะ
รอบปิดก็ว่าดีแล้วนะสู้อันนี้ไม่ได้
ครับถ้าเป็น จันทร์ถึงศุกร์ส่วนมากก็จะเป็นแม่ขายนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
อาทิตย์ก็จะ
ก็ก็ก็จะก็จะ
ก็คนสวยเขาจะมา
อ่า
เป็นหมิวค่ะ
ช่วย
น้องจะมาช่วยนะครับ
น้องจะมาช่วยน้องหมิวจะมาช่วย
ครับผม อ่าใครที่มา จันทร์ถึงศุกร์ไม่เจอนี่อย่ามาโทษผมนะ อ่าเขาน้องเขามีงานประจำนี่คือมาช่วยคุณแม่นะครับก็
ทำบัญชีด้วยค่ะ
ครับ ก็มาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ถ้าใครอยากมาขอถ่ายรูปอยากมากินฝีมือแม่ค้า แต่ถ้าแม่ขายก็ฝีมือก็รสชาติเดียวกันเลยครับรสชาติ
อันเดียวกันอันเดียวกัน
รสชาติเหมือนกัน
เดียวกัน
ค่ะอัน
ค่ะ
ครับผม
เดียวกันฝีมืออันเดียวกัน
มาเป็น เอฟ ซี น้องนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็มีเบอร์โทรไหมครับถ้าใครจะโทรมาสั่งล่วงหน้า
พี่เอาเบอร์โทร
มีได้มีค่ะ
อ๋อเป็นเบอร์ร้านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์แปดห้าค่ะศูนย์ห้าห้าหนึ่งหกสี่ห้าค่ะ
ครับผมนะตามนี้เลยนะครับโทรมาสั่งล่วงหน้านะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยนะครับแม่ชื่ออะไรนะฮะ
แม่ติ๋ว
แม่ติ๋วค่ะ
แม่ติ๋วแล้วน้อง
น้องหมิวค่ะ
น้องหมิวนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับครับผมเดี๋ยวผมสั่งไว้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปชิมกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ผมเดี๋ยวให้น้องหมิวนะทำให้ลูกค้าก่อนเลยนะครับ
ได้ค่
ขอบคุณ
ครับผ
ะ
มากค่ะ
ม ครับผม